บันทึกวัดคำสมิง บ้านคำสมิง ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น หก ค่ำ เดือน หก พิธีขอขมาสรีระสังขารหลวงพ่อพระครูวชิรธรรมานุยุต อดีตเจ้าอาวาสวัดคำสมิง
เรียกว่าตามสมยศ
และอดีต
ตามสมณศักดิ์
รองเจ้าคณะอำเภอสว่างวีระวงศ์
จึง การ
จังหวัดอุบลราชธานี
เชิญ ในวันนี้
และอัญเชิญสรีระ
ก็มีวัดจังหวัดอุบลราชธานี
สังขารหลวงพ่อเคลื่อนสู่
เจ้าวาดวัดปากน้ำนะครับ
เมรุ เพื่อประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ครับ
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบ ค่ำ
ทางข้างฝั่งโน้นนะก็
เดือนหก เป็นลำดับต่อไป สำหรับพิธีในวันนี้ ได้รับเมตตาจาก
เราจะน้อมสิ่งนี้
พระศรีวิสุทธิมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานฝ่ายพระสงฆ์ พร้อมด้วยพระเถรานุเถระ ร่วมพิธี นายปณะเกรียงไกร พุทธการ
อภิปาทิ
นายกเทศมนตรีเทศบาล ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคณะข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน และพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธี
คัจฉามิ
ในการนี้
ทุติยัมปิพุทธัง
ได้รับความอนุเคราะห์ช่วยเหลือด้านพิธีการเป็น
สรณัง
สรณังคัจฉามิ
อย่างดียิ่ง จากกลุ่ม
คัจฉามิ
อำนวยการพิธีการศพ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ที่ได้รับพระราชทานที่สิบสอง อุบลราชธานี
ตติยัมปิสังฆาทา
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี
สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย กายเวทนาปยุสุขายธรรมาปา นุปาทานิยาธรรมาอนุปา กิเรตา ตาสวิจารมันตา มาอวิตกาวิจารายปหาตกาธรรมาเนตุกา อเหตุกา ธรรมาอปัจจย มหา ปริตาร สนิทาสนสัมปติภา อนิทาส เหตุปัจจโยอารัญญมัญญปัจจยสาชาตปัจจโย
แล้ว อันดับต่อไป
บ้านขวางครับบ้านขวางเลยครับบ้านขวางเลยครับ พนมมือไหว้หนึ่งครั้งแล้วก็เดินออกเลยนะครับ พนมมือไหว้หนึ่งครั้ง
อาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุสันติเตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพโย วหาปุรา ปาริโสติ ระโสยถา จาลา ระปทาเสตานังทาคิดา สังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติ ภะวันตุเต
และขาดเสียไม่ได้เลยก็คือ แรงศรัทธา แรงใจ และแรงงาน คณะแม่ครัวจากชาวบ้าน คำสมิง ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี